มพูชานี่หลายคนที่ออกมาเฮ็ดคลิปคอนเทนต์ขยะ
บ่เหมาะสม
เหยียบเงินบ่
แม่น
เหยียบอ่าธงชาติบ่จังซี่นะบ่าวตะวัน
อือฮึ
ในส่วนของบ่าวตะวันบ่าวตะวันรู้สึกจังไดกับการกระทำแบบนี้
ก็สิ่งที่บ่าวตะวันเนาะได้รู้ได้เห็นมาก็ก็คือแบบว่าโกรธรู้สึกว่าโกรธแล้วก็บ่พอใจ
บ่พอใจเลย อ๋อ
บ่พอใจแล้วก็เพราะว่าสิ่งที่บ่าวตะวันได้อยู่ประเทศไทยมาก็มีความผูกพันเพราะว่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาก็ญ้อนประเทศไทยต้องขอบคุณเพิ่นนะฮะ
จริงๆแล้วการกระทำแบบนั้นก็มันบ่ได้เฮ็ดให้ประเทศไทยต่ำลงหรอกแต่ว่า
แม่น
มันสิเฮ็ดให้คนที่เฮ็ดนั่นแหละต่ำลงเนาะคือที่บ่าวแจ๊บเองก็โกรธนะเพราะว่าแจ๊บก็เฮ็ดคลิปไปหลายคลิปแล้ว
อือฮึ
ที่พวกเราต้องโกรธบ่พอใจนี่บ่แม่นว่าเกลียดคนกัมพูชานะ
แม่น
ต้นทุนเมื่อก่อนเฮาก็แบบปกตินะเป็นเป็นเพื่อนบ้านกันปกติเนาะ
แม่นเพื่อนมาปกติ
บ่ได้มีหยังเกลียดชังกันเป็นส่วนส่วนตัวเพียงแต่ว่าสิ่งที่คนกัมพูชาเฮ็ดและแสดงออกในตอนนี้เนาะมันอ่าบางจำพวกนะทุกคนบ่ได้รวมทุกคนนะบ่จะกับบ่ตะวันบางกลุ่ม
แม่น บางจำพวกแม่นบางกลุ่มบางกลุ่มบางกลุ่ม
คือบ่เหมาะสมอีหลีมันเป็นคอนเทนต์ขยะทุกคนเป็นคอนเทนต์ที่มันต่ำแฮง
บ่เหมาะสมอีหลี แม่น
เนาะดึงเบื้องสูงมาเกี่ยวข้องมันซึ่งมันบ่ได้เกี่ยวข้องเลยอันหนึ่งที่บ่แจ๊บอยากฝากถึงเนาะสิ่งที่พระเจ้าเฮ็ดเป็นหยังเฮาอ่าคนลาวจังออกมาต่อว่าเพราะว่าซุมเจ้าก็ฮู้อยู่แก่ใจฮู้อยู่เต็มอกเนาะนะ
แม่น
ว่าคนไทยประเทศไทยนั้นมีบุญคุณหยังแหน่ต่อพวกเจ้าเนาะนะแล้วเขาดีต่อพวกเจ้าแนวใดแต่พวกเจ้าเฮ็ดเหมือนพวกเจ้าบ่ได้หับหยังเลยจากประเทศไทยนะเลยเฮ็ดให้อ่าบ่แจ๊บเองบ่ตะวันเองหลายๆคนบ่พอใจเนาะบ่พอใจและแสดงออกให้เห็นนั่นเองเนาะ
ถูก แม่น แม่นอยากให้หยุดหยุดสิ่งเฮ็ดที่คอนเทนต์ขยะเผาแบงค์ยี่สิบยี่สิบแบบนี้มันบ่ดีนะฮะเอาไปซื้อข้าวกินดีกว่า
โอ้
เออ
เอาไปซื้อเขากินดีกว่า
ซื้อข้าวข้อยเชื่อว่าเจ้าเผาไปหั้นก็สิเป็นส่วนแต่เจ้าอาจต้องมีพี่มีน้องมีญาติมีพ่อมีแม่
อืม
เอาสิ่งตัวนั้นไปทำให้มันเกิดประโยชน์ต่อชีวิตเจ้าชีวิตเจ้าสิดีขึ้นดีกว่า
มาพ้อกันมื้อนี้ก็สิถามมีเรื่องจะถามบ่าวตะวันเนาะเนื่องจากบ่าวตะวันเองก็มาอยู่ประเทศไทยนานหลายปีเนาะ
ครับ
แน่นอนเนาะบ่าวตะวันเองมีความฮักความผูกพันให้กับประเทศไทยอย่างแน่นอนแม่นบ่
สุดหัวใจเลย
โอ้เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างนี่อย่างเช่นนี่ก็
ลูกชายลูกชาย
จาก ลูกชายเองก็ได้มาเพิ่งบุญบารมีของคนไทยเอาง่ายว่าอ่าจุดกำเนิดแรกเขาที่ประเทศไทยนะแค่แต่มาเคาะอยู่บ้านเฉยๆเนาะ
แม่นครับ แม่น แม่นครับ
อืมนั่นคือสิ่งที่บ่าวตะวันเองก็สำนึกเสมอบุญคุณประเทศไทยเนาะ
ถูก
แต่ว่าตอนนี้มันมีเรื่องเล่าที่อ่าอยากถามความรู้สึกบ่าวตะวันขนาดเลยก็คือระหว่างไทยกับกัมพูชาเนาะ
อือฮึ
มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะแต่ว่ามันก็บ่ไหวว่าคนกัมพูชานี่หลายคนที่ออกมาเฮ็ดคลิปคอนเทนต์ขยะ
บ่เหมาะสม
เหยียบเงินบ่
แม่น
เหยียบอ่า ธงชาติบ่จังซี่นะบ่าวตะวัน
อือฮึ
ในส่วนของบ่าวตะวันบ่าวตะวันรู้สึกจังไดกับการกระทำแบบนี้
ก็สิ่งที่ บ่าวตะวันเนาะได้ฮู้ได้เห็นมาก็ ก็คือแบบว่า โกรธรู้สึกว่าโกรธแล้วก็บ่พอใจ
บ่พอใจเลย อ๋อ
บ่พอใจแต่ก็เพราะว่าสิ่งที่บ่าวตะวันได้อยู่ประเทศไทยมาก็มีความผูกพันเพราะว่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาก็ญ้อนประเทศไทยต้องขอบคุณเพิ่นนะฮะแล้วก็กับเรื่องราวเนาะที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็บอกว่าบ่าวตะวันนี่โกรธแล้วก็บ่มักกับพวกที่แบบเฮ็ดคอนเทนต์ขยะนะฮะที
อื่ม
เผาธนบัตรเผาแบงค์ยี่สิบแล้วก็ เผาธงชงธงชาติเหยียบเฮ็ดแบบนี้ฮะ
เหยียบ
แบบบ่าวตะวันเห็นแล้วแบบโกรธ
พฤติกรรมที่ค่อนข้างแย่เนี่ย
พฤติกรรมที่บ่เหมาะแย่แฮงอีหลีฮะ
อืม
โกรธแต่ว่า เรื่องราวของเพิ่นนั่นน่ะเรื่องของเพิ่นเฮาก็บ่ฮู้เรื่องผู้ใหญ่เพิ่นคุยกัน
อืม
แต่ว่าอยากสิฝากถึงแบบว่าพวกที่แบบทำคอนเทนต์แบบขยะเผานั่นเผานี่ฮะ
อ่า
บอกว่าอยากให้หยุดดีกว่า
เนาะ
แม่น
มันบ่เหมาะสมดอก
มันมันบ่เหมาะสม
จริงๆแล้วการกระทำแบบนั้นก็มันบ่ได้เฮ็ดให้ประเทศไทยต่ำลงหรอกแต่ว่า
แม่น
มันสิเฮ็ดให้คนที่เฮ็ดนั่นแหละต่ำลงเนาะ
แม่นเพราะว่าบ่าวตะวันก็เคยเฮ็ดงานกับคนกัมพูชา
อ๋อ
เคยกัมพูชาตามที่ เพราะว่าบ่าวตะวันคิดว่านะถ้าแบบว่าคือซุมื้อเพิ่นปิดด่านปิดชายแดนแม่นบ่
อืม
สิ่งที่ลำบากบ่าวตะวันมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกัมพูชาลำบาก
อ๋อ
ลำบากกว่าไทยแน่นอนบ่าวแจ๊บว่าบ่
เนี่ย โอ้แน่นอนสำหรับบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บคิดเสมอว่าคือประเทศไทยสมมุติว่าเกี่ยวกับการเฮ็ดงานเนาะสมมุติคนไทยข้ามไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งนั้นมีบ่มีแต่มันน้อยเหลือเกิน
แม่น แม่นน้อย
กับงานการที่เขาเจ้าเฮ็ดเกี่ยวกับคาสิโนเนาะแต่คนกัมพูชานี่มาขายแรงอยู่ฝั่งนี้หลายแฮง
คาสิโน หลายแฮงเพราะว่าตามที่ตลาดอะตลาดสดตลาดนี่มีแต่พม่ากัมพูชากัมพูชาหลาย
หลายเนาะ
แม่นกัมพูชาหลาย
บ่าวตะวันเองก็เคยมีเพื่อนเป็นกัมพูชานี่เมื่อก่อน
เคยมี โอ้ตอนสมัยตอนที่ข้าเฮ็ดเครือข่ายนี่ก็มีคนกัมพูชาหลายแต่ว่า
หลายเนาะ
บางคนก็นิสัยดีน่าฮัก
อ๋อ
อ่าเป็นกันเอง แต่ก็สิมีบางกลุ่มที่แบบ
อ๋อ
ก็มาสร้างคอนทงคอนเทนต์เฮ็ดแบบสิ่งที่มันบ่เหมาะสมเขาแบ่งยี่สิบจังซี่บ่าวตะวันโกรธแฮงแบบบ่มัก
อ๋อ บ่มักเนาะเพราะว่า
แม่น
อย่างที่บอกนะบ่าวตะวันคือที่บ่าวแจ๊บเองก็โกรธนะเพราะว่าแจ๊บก็เฮ็ดคลิปไปหลายคลิปแล้ว
อือฮึ
ที่พวกเราต้องโกรธบ่พอใจนี่บ่แม่นว่า เกลียดคนกัมพูชานะ
แม่น
ต้นทุนเมื่อก่อนเฮาก็แบบปกตินะเป็นเป็นเพื่อนบ้านปกติเนาะ
แม่นเพื่อนมาปกติ
บ่ได้มีหยังเกลียดชังกันเป็นส่วนส่วนตัวเพียงแต่ว่าสิ่งที่คนกัมพูชาเฮ็ดและแสดงออกในตอนนี้เนาะมันอ่าบางจำพวกนะทุกคนบ่ได้รวมทุกคนนะบ่จะกับบ่ตอนบางกลุ่ม
แม่น บางจำพวกแม่นบางกลุ่มบางกลุ่มบางกลุ่ม
คือบ่เหมาะสมอีหลีมันเป็นคอนเทนต์ขยะทุกคนเป็นคอนเทนต์ที่มันต่ำแฮง
บ่เหมาะสมอีหลี แม่น
เนาะดึงเบื้องสูงมาเกี่ยวข้องมันซึ่งมันบ่ได้เกี่ยวข้องเลยแล้ว สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือบ่ตะวันก็บ่จะอยากสะท้อนให้เห็นว่ามันบ่เหมาะสมอีหลีอย่าเฮ็ดเลย
แม่น
หั่นนะอย่าเฮ็ดเลยถ้าเกิดว่าอ่า มีคนออกมาเตือนด้วยได้ก็ดีหั่นนะออกมาเตือนได้ก็ดีหั่นนะ
แม่น ครับ
แล้วก็อันหนึ่งเนาะแล้วก็อันหนึ่งที่บ่าวแจ๊บอยากฝากถึงเนาะสิ่งที่พระเจ้าเฮ็ดเป็นหยังเฮาอ่าคนลาวจังออกมาต่อว่าเพราะว่าซุมเจ้าก็ฮู้อยู่แก่ใจฮู้อยู่เต็มอกเนาะนะ
แม่น
ว่าคนไทยประเทศไทยนั่นมีบุญคุณหยังแหน่ต่อพวกเจ้าเนาะนะแล้วเขาดีต่อพวกเจ้าแนวใดแต่พวกเจ้าเฮ็ดเหมือนพวกเจ้าบ่ได้รับหยังเลยจากประเทศไทยนะเลยเฮ็ดให้อ่าบ่แจ๊บเองบ่ตะวันเองหลายๆคนบ่พอใจเนาะบ่พอใจและแสดงออกให้เห็นนั่นเองเนาะแต่บ่ได้เป็นการเกลียดชังกันนะพี่น้องแต่ว่าแสดงออกให้ฮู้ว่าเฮ้ยเฮาบ่มักเลยว่าการเฮ็ดแบบนี้บุญคุณที่ว่าเพิ่นเฮ็ดต่อเฮานี่บ่นึกถึงเลยบ่คนที่ดีต่อเฮาโดยเฉพาะเจ้านายเฮาเองพวกเจ้าบ่นึกถึงเพิ่นเลยบ่หั่นนะ
ถูก แม่น แม่น แม่น
อยากแสดงให้ฮู้แบบนี้คือเรื่องอื่นน่ะบ่แจ๊บก็บ่ได้เกี่ยวข้องดอกเนาะเรื่องอื่นบ่แจ๊บบ่ได้เกี่ยวข้องบ่แจ๊บบ่มีสิทธิ์บ่มีเสียงหยัง
แม่นครับต้อง ต้อง ต้องนึกและ แม่น
เนาะ
ต้องนึกหลายๆคิดหลายๆของพวกนี้แม่นอยากสิฝากถึงฮะแค่คนที่เฉพาะบางกลุ่มเนาะกัมพูชาเนาะอยากให้หยุดหยุดสิ่งเฮ็ดที่คอนเทนต์ขยะเผาแบงค์ยี่สิบยี่สิบแบบนี้มันบ่ดีนะฮะเอาไปซื้อข้าวกินดีกว่า
อืม โอ้
เออ
เอาซื้อเขากินดีกว่า
ซื้อข้าวข้อยเชื่อว่าเจ้าเผาไปหั่นก็สิเป็นส่วนแต่เจ้าอาจต้องมีพี่มีน้องมีญาติมีพ่อมีแม่
อืม
เอาสิ่งตัวนั้นไปทำให้มันเกิดประโยชน์ต่อชีวิตเจ้าชีวิตจะสิดีขึ้นดีกว่า
อืม
บ่าวตะวันคิดแบบนั้น
อืม
แม่นครับ
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างตอนนี้เนาะบ่ตะวันอ่าก็บ่แจ๊บก็ได้เห็นอยู่นะว่าคนกัมพูชาเองออกมาเตือนกันอยู่บ้างแต่มันน้อยเนาะ
อืม บางคนเพิ่นเริ่มเตือนกันเองอะเตือนกันเองแม่นครับ
เตือนกันเองบ้างแต่ คนที่ออกมาด่าคนลาวก็หลาย
หลาย
เพราะว่า <laughs> คิดว่าคนลาวนั้นไปเสือกเนาะ
แม่น
ไปเสือกไปหยุ่งเนาะนะตรงกันข้ามกับคนไทยเนาะที่เพิ่นนั่นออกมาเตือนกันเลยนะออกมาเฮ็ดคลิปเตือนกันเลยนะว่าอย่าเฮ็ดเลยคอนเทนต์ขยะนี่ในเมื่อ
ครับ แม่น
เราไม่ชอบการกระทำของคนกัมพูชาเราไม่ชอบการกระทำนะมองว่ามันต่ำมันแย่เพิ่นบอกว่า
เราก็ไม่ต้องทำ
เราไม่ต้องทำเราไม่ต้องทำเพราะว่าเราไม่ให้ค่าเราไม่ต้องทำตามเขา
อืม
ถ้าเราทำเราก็จะไม่ต่างอะไรจากเขาบางทีเนาะแต่มันก็เหลืออดนะบางตะวันบางเทื่อบางเจ็บเองก็ยอมรับว่า
แม่น แม่นเห็นแล้วเราโกรธเนี่ยอยากหายเห็นแล้วโกรธเนี่ย
มันอยากให้เนาะ มันก็ มันเหลืออดอะเห็นอย่างไรมันมันต่ำมากต่ำกลับได้บ่มันมันจะให้ดิ
แม่น
แต่ว่าด้วยความเป็นคนไทยอ่ะต้องยอมรับเลยว่าไม่บ่ว่ามันสิซ้ำได้ก็แล้วแต่เพิ่นจะต้องมีคนออกมาเตือนกันนะ
แม่น
ออกมาบอกคือออกมาออกมาหามมาปามอ่ะซึ่งคนกัมพูชาไม่เคยเห็นเลยนะแบบนี้แต่ว่าเพิ่งจะเห็นคนไทยเห็นหลายๆเพิ่นอาจจะ
ถือว่าเขาเตือนกันเนาะอืมเตือนกัน
คิดได้บ้าง มีบางคนออกมา
อืม
รู้สึกว่ามีมีมันสามคน
แต่ตอนนี้เริ่มมีละ
เริ่มมีบ้าง
เริ่มมีเริ่มมี
ก็ ถ้าถ้ามีแบบนี้บอกจะหรือบอกตะวันหรือบอกต้นไผก็แล้วแต่กา
รู้สึกดี
เฮารู้สึกดีรู้สึกอยากรู้สึก
อยากให้เพิ่นออกมาเตือนกันแหละหลายๆแม่นครับ
เฮาก็เว้าถึงเห็นบ่ จุดที่ดีเฮาก็เว้าถึงเพราะฉะนั้นเฮาบ่ได้เว้าถึงในจุดที่แย่ที่เจ้าแย่ที่เจ้าเฮ็ดแย่นี่เพราะว่าเฮาแย่ใส่ผู้ที่มีพระคุณเนาะบ่ตะวันเนาะ
แม่น ถูก
เฮาก็มีพระคุณได้ ถ้าบ่มีประเทศไทยเนี่ยบอกเลยนะชีวิตคนเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาอย่างลาวอย่างพม่านี่ยังลำบากอีกเยอะนะ
ยังลำบากเยอะอยู่ยาก
ลำบากอีกเยอะนะ
แม่น
เนาะบ่าวตะวัน
แม่นครับ
และในส่วนของบ่าวตะวันเนี่ยก็คืออ่าในเมื่อเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้บ่าวตะวันเนี่ยถ้าเป็นความคิดของบ่าวตะวันจินตนาการเนาะเฮาในสิทธิ์ที่เฮาบ่มีแหละแต่เฮาจินตนาการเฉยอยากให้มันจบแบบใดเนาะบ่าวตะวัน
ก็ อยากให้จบแบบไรบ่ก็คันถ้าเว้าถึงอยากอยากก็อยากให้เป็นแบบว่าเป็นคือเก่า เพราะว่าตามที่ได้ฟังเพิ่นก็ก็สุดท้ายแล้วก็คืออยากเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
อืมเพราะว่าต่างคนต่างอาศัยซึ่งกันและกัน
เออแต่ว่าคนไทยโดนกระทำขนาดนี้เพิ่นสิอยากเป็นพี่เป็นน้องกับกัมพูชาบ่บาดนี่
แม่น อันนั้นเรื่องของอนาคต
เรื่องอนาคตเนาะแต่ต้องต้องแก้ไขว่าซั่นไป
แม่น แม่นอยากเอ่อ
แต่ แต่สิ่งหนึ่งบ่ตะวันอยากเห็นบ่อยากเห็นคนกัมพูชาแบบแสดงความจริงใจกลับมาก่อนนี่อยากเห็นบ่
อยากเห็นอยากเห็นสุดๆเลยเพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่ คนกัมพูชาก็ได้จาก ประเทศไทยก็ถือว่าหลาย
โอ้หลาย
เพราะว่าส่วนมากว่าถ้ามาอยู่ประเทศไทยก็เห็นแต่กัมพูชาเนาะกัมพูชาหลายดีมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยตลาดไทยอู้นี่ตลาดท่านเพชรอยู่ไกลนี่แห้งหลายครับ
ไปเบิ่งรถตลาดไทยฮะเต็ม อืมแต่บ่ได้หมายความว่าเชื่อบ่ว่าตะวันเชื่อบ่ขนาดเรื่องราว
มีแต่คนกัมพูชา
ถือว่าค่อนข้างแรงนะ
แม่นก็
คนกัมพูชาเองนี่รัฐรัฐทั้งกัมพูชาเองเนี่ยทั้งรัฐบาลเองนี่เรียกคนเขากลับเลยนะ
แม่น
แต่ ประเทศไทยเจ้านายไทย รวมถึงอ่ากรมแรงงาน เพิ่นบ่ได้อ่า ผลักดันคนแรงงานกัมพูชากลับนะ
ครับ
นำซ้ำเพิ่นยังต้อนรับอีกนะ อันนี้คือสิ่งที่ประเทศไทยเปิดกว้างนะปัจจุบันเพิ่นแยกแยะนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าประเทศน้อยๆนะประเทศที่บ่ฮู้หยังสมมุตินะ
อืม
โอ้โหนี่คนกัมพูชาเฮ็ดเฮามันแบบกลั่นแกล้งแรงงานในประเทศนี่ก็
หนัก
โอ้ สี่ห้าแสนคนนี่เดือดร้อนหนักเลยนะ
หนักหนักหนักเลยแหละ
แต่ประเทศไทยบ่มีเพิ่นเผยแบบนี้
แม่น
เพิ่นมีวุฒิภาวะ
โอ้ที่ว่า
มีความเป็นอ้ายมีความเป็นผู้ใหญ่
แม่น
ที่น่าเคารพนับถือนะ
แม่น
รู้สึกว่า ละอายใจแทนนะบ่จะรู้สึกละอายใจแทนนะคนกัมพูชาหลายคนที่เว้าไทยชัดเจน แล้วพอกลับไปบ้านแล้วอัดคลิปทำคลิปแบบว่าทำคอนเทนต์ขยะต่ำๆให้กับประเทศไทย รู้สึกละอายใจแทนนะบ่ตะวัน
แม่นรู้สึกละอายใจแทนก็ก็อยากให้หยุดเนาะ สิ่งที่อนาคตก็คือแบบว่าว่าตะวันก็อยากให้หยุดคนใดที่ยังทำคอนเทนต์ยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบว่าเผาธนมงธนบัตรจังซี้ก็บ่อยากให้เฮ็ดมันเป็นสิ่งที่บ่ดีดอก ว่าง่ายๆให้เซาซะ
ให้เศร้าซะ อืม
ก็เรื่องของอนาคตก็ก็บ่าวตะวันก็อยากให้ในความที่แบบบ่าวตะวันเนาะจินตนาการเนาะ
อืม
จินตนาการหรือว่า บ่าวตะวันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกแต่ก็อยากสิแบบว่าความจินตนาการเราอยากให้แบบว่ากลับมาเป็นคือเก่ากลับมาแบบว่าเปิดชายดงชายแดนแบบว่าอยากให้พี่น้องหรือว่าทหงทหารที่เพิ่นอยู่ชายแดนเนี่ยอยากให้อยู่แบบสงบสุขบ่อยากให้เกิดความระแวงซึ่งกันและกันอนาคตก็อยากให้ให้ฮักแพงกัน
อืม อืมอ๋อ อ๋อ
แม่น
เนาะสุดท้ายแล้วอ่า อ่าคนไทยหรือคนกัมพูชาหรือว่าคนลาว
อือฮึ
เนาะ รวมถึง คนพม่าเพื่อนบ้านที่ต้องใช้คำว่าอาศัยประเทศไทยซะส่วนมากนี่ก็จะต้องอาศัยต่อไปนั่นแหละเนาะบ่าวตะวันเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดี
แม่น ดี
ที่สำคัญก็คืออ่าคนกัมพูชาเองแรงงานเองก็อยากจะให้แสดงความจริงใจเนาะคนใดที่เฮ็ดผิดไปแล้วก็จะขอโทษหรือจะบ่ขอโทษอันนี้ว่าจะก็บ่มีสิทธิ์สั่งหรอกนะแต่อยากให้ลองคิดทบทวนให้ดีคิดหลายๆ
แม่น คิดเอาเอง คิดเอาเองคิดหลายๆแม่น
เนาะ ว่าประเทศไทยมีบุญคุณหยังกับเฮาแน่
ครับ
เฮาได้หยังแน่จากประเทศไทยเพิ่นมอบหยังแน่ให้กับเฮาแล้ว เฮาจะฮักประเทศไทยเหมือนที่บ่าวแจ๊บและบ่าวตะวัน
แม่น
บ่าวต้น บ่าวน้อยบ่าวยอดบ่าวโบอีกหลายๆคนฮักของทุกคนเนาะกับคลิปวิดีโอนี้กับบ่าวตะวันและบ่าวแจ๊บเนาะ
ครับ พ่อแจ๊บก็ขอฝากไว้ครับ
ขอฝากไว้ก็ฝากทุกคนติดตามช่องบ่าวตะวันนี่เนาะ
บ่าวตะวันบ่าวลาวใต้
ตะวันบ่าวลาวใต้ทุกคนเนาะฝากไปติดตามหน่อยทุกคนเนาะสำหรับวันนี้เราสองคนลาทุกคนไปก่อนสวัสดีคร
แม่นครับ สวัสดีครัับ
บ